แจ็คพอตสวัสดีครับเอาเลยฮะทุกคนก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับถึงผมเปิดคลิปแบบนี้ต้องมีอะไรทำแน่นอนโอเคทุกคนผมได้ปลอมตัวเป็นจ่าพนม <laughs> จ่าพนมวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นบาคาร่าเว้ยผมมีเงินในติดตัวเนี่ยมีเงินในตัวเนี่ย50,000 บาทนะครับก็จะลองไปเสี่ยงดวงดูว่ามันจะรุ่งหรือจะร่วงนะฮะซึ่งไม่แนะนำนะครับการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีโอเคเดี๋ยวเราเอาเวสป้าผมเนี่ย ขับไป บ่อนคาสิโนเลยครับมันอยู่ที่หน้าเวทีนะฮะคืออยู่ข้างหน้าผมนี่เอง นี่เลย ข้างหน้าผมเนี่ย นี่แหละ ไปดูกันว่าผมลงทุนไป 50,000 บาทเนี่ยผมจะได้อะไรกลับมาบ้าง ผมจะเกลือหรือผมจะแม่งได้เงินกลับมาเพื่อที่ใช้ชีวิตต่อนะครับ นี่เลยขับเวป้าผมมานะทุกการแต่งตัวผมก็แม่งโคตรจับอยู่แล้วทุกคน มันจับแบบไม่เหมือนใคร <laughs> นี่เราต้องมาถึงแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเดินไปเลยครับ อยู่ข้างหน้าผมนี่เลยไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะ เฮ้ย
เขาขับแท็กก็ จะโดนแทงก็เลยแบบ เอาตัวรอดอยู่ประมาณนั้น
น่าจะง่วงนอนว่ะผมว่า นี่เลยครับ จะอยู่ข้างหน้าผมนี่เลยทุกคน เอ๊ะมีดาบด้วยวะมันจะไปฆ่าใครวะเนี่ย แล้วถึงแล้วถึงแล้ว นี่ตู้อะไรวะเดี๋ยวผมขอดูตู้นี้ก่อน อ๋อ อันนี้
แดงว่ะ
อ๋อเสียงโชค
เราเป็นนี้เลยดวงเริ่มตกมันเป็นนี้
นี่คืออะไรวะเสียงโชควะ
ของผมเหลือน้ำเงิน3ป่ะพี่ของผมเหลือน้ำเงิน3ป่ะ
นี่แหละ ก็คือ
รับเลยพี่เค
ได้ไหมพี่เคเหลือ3ป่ะ
ได้
แดงหนึ่งมีใครรับไหม
ไม่มันในตัวมันมี3พี่ผมอยากกดมาเล่นดี
ขอฟังก่อนขอฟังก่อน
เดี๋ยวผมก็เป็นหนี้
อะไรเต็มเลย
พอเลยแค่3นี่แหละ ไม่อยากไปกดละ
ไป
โอ้นั่นไง
เราลองกดดูเลยครับ
ไปรถเนี่ย
มันไม่เกี่ยวเว้ย
เฮ้ยผมว่ามันออกแดง
เฮ้ยมึงแทง
ว่าต้องออกน้ำเงินเนี่ย
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เฮียเลยกู10เกือบ20 ล้านแล้วนี่
น้ำเงิน7นะ
น้ำเงินล้านนึง
น้ำเงิน6
น้ำเงินน้ำเงินเขาบอกน้ำเงินเว้ย
เงิน7น้ำเงินล้านน้ำเงิน6
ร้อยพันหมื่น
แดงแดงหนึ่งแดงหนึ่ง
แทงไปเลย10,000
โอ้กูว่าแดง1 M 100,000นะกิน
น้ำเงิน7น้ำเงินล้าน
แดงหนึ่งมีใครรับไหม
ลองแทงดูลองแทงดูลองแทงดู10,000เลย ลูกเป็นเจ๋งเว้ย
พี่การ
สวย
เอาเฮ้ย
อุ้ยมันจอดรถ
แกงสี่สามแต้มออกมาโอ้โหเฮียจอดิ
เห็นไหมนะ
มันกงเท่ากันกง2 2อุ้ย
โอ้โห
กระเป๋า499 4 1 4
น้ำเงิน
100,000
กูเสียไป10,000
โอ้ยกูใส่แว่น
เลข
1499ครับ
ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ตาต่อไปตาต่อไปเสียไปแล้ว10,000ตอนนี้เหลือ40,000
449ครับ100,000ครับ
นะกูต้องให้ใครเนี่ย
รอดูก่อนรอดูก่อนรอดูกราฟด้านล่างกันครับ
ต้องให้เก้าอี้ไป
รอดูกราฟด้านล่างก่อนมันจะออกอะไรวะ
พี่ให้ใครไปแล้วบ้าง
ยังไม่ได้ให้เลย
มันจะน้ำเงินเหมือนตอนที่กูโดนเด็กไหมตอนเนี้ย
เอาน้ำเงินแล้วกัน
น้ำเงินหนึ่งมีใครรับไหม
น้ำเงินหนึ่งรับไหม
อะไรนะสอง
น้ำเงินหนึ่งคนไหน
ซาฮารา
เอาไอ้เหี้ยกดไม่ได้
2987
มันน้ำเงินจริงด้วยพี่เหมือนตอนที่โดนเด็กอะ
ลงไม่ทันว่ะ7 แต้มน้ำเงินว่าแล้วไอ้เหี้ยลงไม่ทัน
1543ครับ
กำลังจั่วไพ่
ตายไม่ให้ตัวนา M1 อ่ะ
นี่ละพี่ละ
ที่มันจะมาลาย3คู่หรือว่ามาตัดแดง
ไม่รู้กูชอบ
แต่ล่าสุดมันตัด3คู่แล้วล่าสุดอะ3คู่
เอาแดง700,000พี่
อ่ะแดง500,000
อ่ะแดงหนึ่งแดงสอง
น้ำเงินหนึ่งมีใครรับไหม
เป็นล้านสี่
แดงสอง
น้ำเงินหนึ่งรับให้ครับ
อ๋อฝั่งนี้แดง
ว่าจะน้ำเงินเลยเฮีย
ไม่ทันว่ะเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
ใครน้ำเงิน
ไม่กดไม่ทันด้วยป๊อก8ไอ้เหี้ยได้ครับว่าแล้วออกแดงแน่นอน
กระเป๋า1449
298
1298
ป๊อก8ว่ะ
พี่เกณฑ์เท่าไหร่นะ
700,000
ใช่เหรอ
ต้องดูกราฟด้านล่างด้วยนะฮะถ้ากราฟมันถ้าเราดูกราฟข้างล่างเนี่ยไอ้น้ำเงินแดงๆเนี่ย เราดูเป็นก็คือได้เลย ซึ่งผมไม่เคยเล่นมาลองเล่นครั้งนี้ครั้งแรก
น้ำเงินหนึ่งเนี่ยรับ
ลงทุนไป50,000เสียบแล้ว10,000
ลาล่ารับไหม
กูแทงไม่ทัน
อันนี้แดงนะอันนี้แดงนะ
กูชอบเหมือนกัน
เดี๋ยวดูก่อนขอดูก่อนขอดูตานี้ก่อนครับแดง
ล่าสุดก็
โอ้ได้ปอดปะ
อยากโดน
เข้าฝั่งนี้จั่วมา3 แต้ม
ไปล้อหลอกเขาน่ะ
โอ้ยแดงเข้าอ่ะผมว่าตัดน้ำเงินแน่นอน
กูได้ยินแล้วนี่
อะไรนะ
เออ
เห็นปะ
น้ำเงิน300,000มีใครรับไหมครับ
รับดิ
น้ำเงิน300,000
รับดิกูรู้มึงหน้าเห็นปะ
เลข
1022
โอเคโอเคครับพี่
เอาแดง500,000พี่
แดงแดงแดงสี่
แดงสองอีกแดงอีกสองพี่
เป็นล้านหนึ่ง
ออกอะไรวะออกอะไรวะตอนนี้เหลือ1 นาที1 วิไม่ใช่1 นาที
มีใครรับไหม
มาแล้วว่า6 แต้ม
ล่าสุดก็8อ่ะ
ไม่6 แต้ม
เป็นไร
บอดไอ้
ไม่มันป้อง8มึงจะเฮ้ย
โอ้โหไม่โอ้โห
560ครับ
1419
แล้วกูลงมั่วดีกว่า
ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็น้ำเงิน4ไปเลยพี่
ฝั่งนี้แดงฝั่งนี้น้ำเงิน
แดงหนึ่งมีใครรับไหม
รับเขาแดงหนึ่ง
โอเค
พี่กาด
ที่ใครแทงอะไร
สัตว์เอ้ยลงมั่วว่ะ
มึงยืมกู
อ่ะน้ำเงิน2ก็ได้
น้ำเงิน400,000ครับรับ
น้ำเงิน4น้ำเงิน2รับเอาแดง5
แดง
แดงห้าแดงเอ็ม
แดงแล้วพี่ออกแดงแล้ว
กูก็ชอบแดงว่ะแต่กูไม่รู้เป็นไร
จะเลขคู่เลยขนาดนั้น
ใช่
โอ้โห7 แต้มออกน้ำเงิน
โอเค
จากเจอ7เจอ8ว่ะ
ตัวมา
1543
1512
98
นี่ออกแดงว่ะ
น้ำเงิน200,000กับน้ำเงิน4
4 ID อะไรครับ ID อะไร
1298ไอ้ตันเมื่อกี้มึงแทงเขาเหรอ
กูให้ใครไปอ่ะ
มึงให้คนข้างหลังมึงอ่ะ
แทงฝั่งนี้5,000
ครับ
ใช่เหรอไอ้กิ๊บให้เก้าอี้หน่อย200,000
ผม1298นะ
1543 แสน
น้ำเงิน2พี่
ต้องใช้สมองนิดนึงนะในการคิด
ที่เก้าอี้อ่ะ
3 แต้ม
1298 1298
ป๊อก8เจ็ดโจ้
แสนเนี่ย15
บอดเอากูได้ไว้10,000ไอ้เหี้ย
อ่ะแดง4
เราแทงไปนะ
เมื่อกี้ไงแทงน้ำเงินไง
ก็หนึ่งกูงงกูได้มาอะไรกูขอดูแป๊บ
แดงสี่
มาเริ่มเข้ามือแล้วเริ่มเข้ามือแล้วผมรู้แล้วผมเริ่มรู้แล้ว
ไม่แทงน้ำเงินหรอ
ชอบแดง
แดงสี่พี่แดงสี่
ไม่ใช่ตามเมื่อกี้
โอเค
แดงแสน
บอกว่าแดง
1543ผมได้
พี่เกียวเอาผมไป6แสนกันเลย
ลงน้ำเงินแล้วกัน
พี่กัดเลยไหม
โอเค
เอาเปิดย้อนสอน
1543ให้ผมยัง
สวยพี่เกณฑ์
ห้าแต้ม
นี่แหละที่เขาเรียกว่าโกงห้า
1513
โทษแทงอะไรอ่ะ
โอ้โหหยอกแดง
แดงให้พี่เกณฑ์ไปเลย
กลับได้คะแนนเพลง
เกณฑ์นะ
เสียไป5,000ว่ะ
เออ
1 0 2 2พี่เกณฑ์
ครับ
แต่ฟังรอฟังเขารอฟังเขา
นี่อะไรหอมฉุยมันจะสมบูรณ์ไหมพี่
มันออกสลับกันเว้ย
แดงสองพี่
สมบูรณ์ก็เป็นแค่ชื่อคนเอาแดงอีกห้า
อ่ะเขาว่าแดง
6 5 ล้าน 1 ล้าน 3
น้ำเงินหนึ่งมีใครรับไหม
พี่แทงเพลงไม่ใช่เหรอพี่ชาย
ไม่ดูโปดู
กดไม่ทัน
โปป่ะ
สมบูรณ์ก็เป็นแค่ชื่อคน
ดูพี่ดู
บล็อกแปดมันก็เป็นแค่ไพ่วะ
ออกแดง
เป็นแดงเท่าไหร่วะเนี่ยมือแทงแดงกันใช่ไหม
ล้านสามล้านสาม
ผม19 1298
นะ
กูเป็นเจ้ากูก็ง่อมแล้วพูดตรง
ต้องให้ทีละคนวะยังไงวะ
ให้ผมเลยคนเดียวเลย
ไปเลยพี่
น้ำเงิน200,000ครับ
1298
มึงอย่าบ้างวันนี้เลยกูจำไม่ได้ว่ากูลงเท่าไหร่
เออ
พี่แทงห้าผมแทงห้าตันแทงสามหรือเปล่า
กูก็งง อ๋อ
ไอ้กูแทงกูแทงหกกูแทงหก
น้ำเงินสอง
เออให้ตันสอง
พี่เค
สอง
เพิ่งให้แกจ่ายก่อนเดี๋ยวแกงง
เลขอะไร
ไปลงแดงลงแดง
โดนนะไอ้ทันโดนนะน้อง
ไม่แกไม่รับแล้วแกบอกแต่ไม่
เอ้าที่บอดคู่
ซองเคมจะกง
7 แต้ม
แต่ระวังเค
ออกอะไร
มันแต้ม10ไอ้ก็บอดพี่
8 แต้มปอกแปดเจ็ดโอ้โหเหี้ยเข้าว่ะ
แกกิฟอะไรเดี๋ยวแต่
ก็ให้เองสองคน
ได้มา9,500เว้ย
พี่โอเค
1 0 2 2
แสนครับ
200,000 1 0 2 2
เออเกณฑ์เท่าไหร่600,000
มันนี่อะไรพี่
มันนี่แดงน้อง
โอเค
เอาแดงแสงครับ
แดง200,000ใครรับไหม
ไม่แทงครับ200,000
ผมเนี่ย
แดงแสงครับ
รับ200,000
แดง100,000ครับใครครับคนไหนอ่ะ
พี่เก
อ่ะผมแทงแดง10,000
ว่า
แดงสองพี่เค
แป๊บนึง
โอเคเอาเฮียตังค์
โอเคตังค์อยู่
มาว่ะ
ต้องกู้เฮียเกณฑ์
โอ้โหบอดจัวมาดิ
ต้องกุ้มใจไปน้อง10แจ็คแมม
ว่าแกสู้สุดแต่ว่าแกโดนแกก็
เจ็ดปอก
981ครับ
ID 560ครับ
เป็น9ว่ะ
ไม่แกหมดแล้วเมื่อวานแกโดน 15M แล้วแกยืมพี่เกณฑ์เรื่อยๆนะ
ผีพนันครับคนนั้น
เขา
ผีพนัน
จะเรากระจายปะ
เฮ้ยผมเริ่มเป็นผีพนันแล้วครับ
ตานี่หรอน้ำเงินน้อง
ด่าแล้วด่าอีกครับ
น้ำเงิน200,000ครับไหมคนละแสนกับไปเสีย
อันนี้ไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นการพนันนะครับคือเป็นสิ่งไม่ดีนะครับอันนี้ผมมาทดลองหรือว่ามันจะรุ่งหรือจะร่วงนะทั้ง OC หรือ IC นะครับ อันนี้ดูก่อนดูก่อน
ไม่ต้องกุ้มใจไปน้อง
เฮ้ยบอดว่ะเข้าแดงว่ะ
แปดไม่เห็น
รับหรือไม่รับบอเพ
รับดิ
1419
หาแต่
ใครมันไปแทงกับพี่เคปะ
ใครมาแสนหนึ่งวะเนี่ย
ไม่อีกแสนหนึ่งไอเสีย
เออก่อนลืมเลยว่ะ
ประมาณ12เอ้ยผมว่า12ผมว่าน้ำเงิน
อะไร
เฮียบอกเลขเลยไง
โอ้พี่
นี้
1419
พี่เคน้ำเงิน700,000
น้ำเงินล้านสอง
น้ำเงินอีก2 ล้าน 3 ล้าน
ล้านสี่
อ่ะผมลงน้ำเงินตามเขา
เอ้ยไม่
ล้านสี่
สี่
ล้านสี่ครับ
การแทงผมไปเนี่ยหรือไม่แทง
4 แต้ม
เอ้าไอ้เหี้ยเจ้าเรื่อง
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แต้มจั่วจะขึ้นนะ
ห้าเสียตลอด
ไอ้เหี้ย
ก็ได้นะน้องจริงๆอ่ะ
เก้าเนี่ย
แต่มันเหลือบอดไอ้เหี้ย
นี่ไง
อะไร
เฮ้ย
ดู
น้ำเงินเข้าได้20,000
ไอ้เหี้ยเลิกดีกว่าบ้าไอ้สัตว์
พอไหม
สองรอบแล้ว
พอก่อนเปล่า
1298พี่ล้านสี่ใช่ปะ
ล้านสี่
เดี๋ยวเคลียร์ให้
อีเหี้ย
พอก่อนไปหนุ่ม
มันเกินไป
เออ
มันเกินไป
1022
น้ำเงินหนึ่งมีใครรับไหม
น้ำเงินหนึ่งน้ำเงินหนึ่งคนไหน
พี่แดง700,000
ตาที่ผมแทงไป
คน ให้ผมใช่ไหม
5,000แล้วกัน
พี่เคแดงเจ็ดพี่แดงเจ็ด
แดงอีกสองพี่
โอเค
แดงอีกสอง
เป็นเก้า
เมื่อกี้ไม่ได้
ตันเลข
1022
10
กงกงมึงพูดดิ
บอดไอ้เหี้ยบอด
เก้าอี้ก็ให้สอง
จั่วมา
เอ้ย
6 แต้ม
รู้แล้วรู้ราคานี่รู้ละ
อย่าเกิน6นะมึงแดงอย่าเกิน
โอ้ยเหี้ยได้ก็เสีย
มาเมื่อกี้
1 5 4 3
เจ๊ตูกูได้มา10,000น้ำเงินว่ะ
อันนี้ไม่มา
ดูเงินก่อนดูเงินก่อนคนดูเงินก่อน
แดง500,000
แดง
ได้กำไรมา10,000ว่ะโอเคถือว่าเป็นการซอฟต์ๆเว้ยทุกคนถือว่าได้กำไรมา10,000แล้วกันโอ้ยได้เงินมา10,000เงินฟรีผมจะไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นการพนันนะครับเป็นสิ่งไม่ดีนะครับซึ่งผมเป็นการทดลองเอง เป็นการทดลองเองครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์มาดูว่าคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรอีกนะครับเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมฝากกดติดตามผมด้วยครับบ๊ายบาย